ครับมาดูเส้นชีวิตต่อนะครับ เพราะว่ามันยังไม่หมดมันยังไม่จบอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับดูเส้นชีวิต เพราะมันคือชีวิตของแต่ละคนคือชีวิตคนเรา มันยิ่งจะต้องมีอะไรที่ต้องมาเรียนรู้ดูกันหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูเส้นชีวิตเดินทางอันตรายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีเส้นชีวิตขึ้นมาก่อนนะครับนี่คือลักษณะรูปทรงของเส้นชีวิตนะ อาจจะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือเป็นเส้นสมองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นจิตใจนะครับ ทีนี้เส้นเดินทางอันตรายนี่มันจะมีเส้นหนึ่งนะฉีกออกมาฝั่งเนินจันทร์นะครับ ฉีกมาฝั่งเนินจันทร์อย่างนี้นะเนี่ย คือเนินจันทร์คือเกี่ยวกับการเดินทางนะ แล้วทีนี้มันก็จะมีลักษณะเป็นเกาะ ฉีกอย่างนี้นะครับ เป็นเกาะติด นะเกาะตัวนี้มันอาจจะใหญ่อาจจะเล็ก ก็ได้นะคือมันเป็นเกาะติด ที่ตัวเส้นเดินทางตัวนี้นะครับ เรียกว่าเดินทางไกลอันตรายหรือเดินทางอันตรายนั่นแหละนะจะใกล้จะไกลก็อันตรายก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ นี่คือลักษณะของตัวเส้นจะมีเกาะติดนะครับ เพราะว่าเกาะเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ใช่เกาะสวัสดหาดสวรรค์นะมันเป็นเกาะแห่งความเจ็บปวดของทางลายมือเขานะครับ ทีนี้มาดูอีกเส้นชีวิตหนึ่งนะครับ เมื่อมีชีวิตเดินทางอันตรายแล้ว ทีนี้ก็มาดูเส้นชีวิตเป็นทุกข์นะครับ มีลักษณะความเป็นทุกข์ เปลี่ยนสีสักหน่อยหนึ่งนะครับ ชีวิตเป็นทุกข์เนี่ยก็จะมีเนี่ยเส้นสมองแล้วใช่ไหมก็จะมีเส้นชีวิตออกมาตามปกติ นะครับเส้นชีวิตมาตามปกติ มาถึงครึ่งทางแล้วก็มันจะแตกออกเป็นง่ามนะ มันจะแตกเป็นง่ามนะทีนี้นะ นี่นะครับ จะแตกเป็นลักษณะเป็นง่ามนี่ จะง่ามแบบนี้แบบไหนก็คือมันง่ามไม่สวยนะครับ ถ้าเกิดมาแตกอยู่ช่วงไหนก็คือมันจะมีลักษณะความเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนนะอยู่ในช่วงนั้นเหมือนกัน อันนี้ก็คือถ้าอยู่จุดนี้ก็จะประมาณสัก40จะได้นะครับ40กว่าสักหน่อยนึง ถ้าเกิดว่ามันมาแตกอยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นทุกข์อยู่ในช่วงต้นๆนะสมมติว่ามาแตกจุดนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกัน ชีวิตเป็นทุกข์นะครับ เรียกว่าจะทุกข์ช้าทุกข์เร็วมันก็คือดูที่ว่า มันจะอยู่ในตำแหน่งไหนจะยาวหรือสั้น ในจุดนี้ก็คือยังไม่ถึง35ดีอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าในมือจริงๆนะบางคนที่เห็นมามันก็จะมีลักษณะ แตกมาอย่างนี้แล้วมันอาจจะมีเส้นตัวหนึ่ง เป็นเส้นชีวิตนั่นแหละมาซ้อนออกมาอีกทีหนึ่งแบบนี้ หมายความว่ามันจะเกิดความเป็นทุกข์อยู่ครั้งหนึ่งช่วงหนึ่ง แต่ตัวที่มันทอดลงมายาวอย่างนี้นะ ทอดยาวลงมา ดีอย่างเงี้ย ถือว่า จะมีความสำเร็จ หรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้นะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกหนึ่งครั้งต่อไปก็ รุ่งเรืองขึ้นตั้งตัวได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะความทุกข์หนึ่งครั้ง แต่มีความหวังใหม่ที่ ปลายอุโมงค์ก็คือตัวนี้นะครับประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับ ไหนๆมันก็มาในฝั่งของความทุกข์ความยุ่งยากแล้ว ก็มาต่อกันซะนะ ทีนี้มาเป็นชีวิตอะไรอีก ทีนี้จะเป็นชีวิตยุ่งยากนะครับ มีลักษณะของชีวิตยุ่งยากนะ ก่อนอื่นก็ต้องมีเส้นสมองก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นจิตใจนะ เส้นชีวิต มันมีลักษณะความเป็นทุกข์ความยุ่งยากยังไงทีนี้ อันนี้ก็มาดูที่เส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตก็จะทอดออกมาลักษณะอย่างนี้ วิ่งมาอยู่อย่างนี้ก็มาหยุด นะ พอหยุดแล้ว มันก็จะมีเส้นแตกๆนะ เส้นแตกๆฉีกๆเฉียงๆอย่างนี้ลงมานะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแตกๆอย่างนี้ เรียกว่าชีวิตมันยุ่งยากนะเส้นมันอาจจะไม่สวยอย่างที่ผมขีดให้ดูนี่ นะมันอาจจะเป็นลักษณะซ้อนๆกันอีกแบบหนึ่ง นะครับเราเรียกว่ามันเป็นเส้นไม่ ได้ต่อเนื่องกันนะ เนี่ยเรียกว่ามันแตกๆนะ เนี่ยมันก็คือชีวิตยุ่งยากนะครับ ทำอะไรก็ตามชื่อมันนั่นแหละนะ ทีนี้ยุ่งยากเพราะใคร อย่างแรก มันก็คือความเชื่อของตัวเองถ้าเกิดว่าเส้นชีวิตเนี่ย ดูต้นเส้นมันดีๆมันเกิดอยู่แถวไหนถ้ามันอยู่ใต้เดี๋ยวนี้ระหว่างเนินเสาร์กับเนินพฤหัสเนี่ยมันออกมาจากจุดเส้นที่ว่ามีความมั่นใจเชื่อมั่นตัวเองสูงใช่ไหม เนี่ยมันก็คือยุ่งยากก็เพราะตัวเองเชื่อตัวเองมากจนเกินไปไม่เชื่อใคร มันเลยเกิดความยุ่งยากให้กับตัวเองด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับดูจุดต้นเส้นมันลงมาด้วยเหมือนกันนะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ครับทีนี้ก็จะมาเป็นเส้นชีวิตอีกนะครับ ทีนี้จะเป็นเส้นชีวิตรับจ้างนะครับเป็นเส้นชีวิตรับจ้าง เส้นจะมาลักษณะอย่างนี้นะเส้นมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีเส้นลักษณะงอนขึ้นอย่างนี้นะเส้นงอนขึ้นนะครับ งอนขึ้นงอขึ้นนี่แหละคือเป็นลักษณะของเส้นชีวิตรับจ้างนะครับ ไม่รู้ว่าผมได้ทำไปแล้วหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าทำลงไปแล้วก็ทำลงอีกสักอันหนึ่งก็แล้วกันเนาะ อันนี้คือจะเป็นลักษณะเส้นมันจะงอนๆนะมันจะงอนๆขึ้นมาสักหน่อยนึง จะอยู่ในตำแหน่งของเนินอริ กับเนินหลักฐานเนี่ยนะครับจะอยู่กึ่งๆกันแถวๆนั้นเส้นตัวนี้ ถ้างอนขึ้นอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะของชีวิตรับจ้างโดยตรงเลยนะ อันนี้ก็คือถ้าเส้นวาสนาไม่ดีนี่มันก็หนักนะถ้าเกิดว่าเส้นวาสนา สมมติว่ามีเส้นวาสนาขึ้นมาอย่างนี้ได้ดีหน่อยเนี่ย อันนี้รับจ้างแล้วสามารถที่จะ หมายถึงว่าช่วงหนึ่งอาจจะรับจ้างนะแต่ว่าถ้ามีลักษณะเส้นอย่างนี้ ต่อไปก็สามารถที่จะมีทำอะไรเป็นของตัวเองได้เหมือนกันนะครับ